สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูฟองอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูฟองจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของอาหาร แต่ก่อนที่เราจะไป คุณครูฟองมีเพลงมาฝากเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
ตัวฉันมีเปลือกน้ำแหลมเนื้อเหลืองหวานมันฉันคืออะไร อ๋อ ทุเรียน นั่นแหละนั่นแหละตัวฉัน เด็กๆเก่งจังทายฉันถูกด้วยแหละ ตัวฉันมีเป็นเครือเป็นหวีปอกเปลือกดูสิฉันคืออะไร อ๋อ กล้วย นั่นแหละนั่นแหละตัวฉัน เด็กๆเก่งจังทายฉันถูกด้วยแหละ ตัวฉันมีเป็นช่อเป็นพวงทั้งกลมทั้งรีฉันคืออะไร อ๋อ องุ่นนั่นแหละนั่นแหละตัวฉัน เด็กๆเก่งจังทายฉันถูกด้วยแหละ ตัวฉันมีอมเปรี้ยวและหวานมีตารอบตัวฉันคืออะไร อ๋อ สับปะรด นั่นแหละนั่นแหละตัวฉัน เด็กๆเก่งจังทายฉันถูกด้วยแหละ ตัวฉันมีลูกโตๆเนื้อเหลืองและแดงฉันคืออะไร อ๋อ แตงโม นั่นแหละนั่นแหละตัวฉัน เด็กๆเก่งจังทายฉันถูกด้วยแหละ ตัวฉันมีเปลือกแข็งๆสวมหมวกสีเขียวฉันคืออะไร อ๋อ มะพร้าว นั่นแหละนั่นแหละตัวฉัน เด็กๆเก่งจังทายฉันถูกด้วยแหละ เด็กๆรู้จักกันแล้ว พวกเรานั้นคือผลไม้เมืองไทย
เป็นยังไงกันบ้างคะเพลงของครูฟอง เด็กๆรู้จักผลไม้กันกี่ชนิดคะ เด็กๆมาบอกครูฟองด้วยนะคะ และวันนี้คุณครูฟองจะมาพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง ประโยชน์ของอาหาร อาหารเนี่ยมีทั้งประโยชน์และมีทั้งโทษนะคะเด็กๆ เด็กๆจะต้องทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ละเว้นอาหารที่มีโทษนะคะ แต่อาหารที่มีประโยชน์จะมีอะไรบ้างไปฟังครูฟองกันเลยค่ะ เด็กๆยังจำได้อยู่หรือเปล่าคะว่าอาหารที่มีประโยชน์จะต้องมีครบกี่หมู่นะ 1 2 3 หรือ 4 หรือ 5 ใช่แล้วค่ะ อาหารที่ดีจะต้องมีครบ 5 หมู่ เด็กๆจะต้องทานอาหารที่มีเนื้อนมไข่ และเด็กๆจะต้องทานผลไม้ แล้วก็อะไรนะสีเขียวๆ ผักค่ะเด็กๆ เด็กๆจะต้องทานผักนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเด็กๆได้รับโภชนาการที่เต็มที่ ทำให้เด็กๆมีร่างกายแข็งแรง แล้วก็ไม่มีโรคด้วยนะคะเด็กๆ แต่เอ๊ะ มีอาหารที่มีประโยชน์แล้ว ก็ต้องมีอาหารที่มีโทษด้วยใช่ไหมคะ อาหารที่มีโทษเนี่ยครูฟองไม่แนะนำให้เด็กๆรับประทานนะคะ อย่างเช่นอะไรนะ ทอฟฟี่ลูกอมลูกกวาดอาหารที่มีรสหวาน น้ำอัดลมน้ำหวานต่างๆ อันนี้เด็กๆก็ไม่ควรรับประทานนะคะ เพราะว่าอาหารพวกนี้ไม่มีประโยชน์แถมยังให้โทษอีกต่างหาก ให้โทษยังไงก็จะทำให้เด็กๆนะคะ เป็นโรคอ้วน แล้วก็จะไม่ร่างกายแข็งแรง แถมยังทำให้ฟันเด็กๆผุด้วย ฉะนั้นเด็กๆรู้กันแล้ว เด็กๆก็ไม่ควรทานนะคะ
และวันนี้ครูฟองจะต้องไปแล้ว วันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ